ว่าแผลยังเวอร์อยู่เลยว่ะแผลกูแบบว่าเหมือนแบบ โดนมาเชสับที่ขา
ไม่แผลเนี้ยแผลเนี้ย
ท่าหน้าเนี่ย
ได้มัน
อุ้ยแผลไหนวะ
แผลสีแดงด้วย
อุ้ย เอาดีๆเดี๋ยวแผลมันยังเปิดอยู่เพื่อน
อันเนี้ยได้ลั่น
แต่ว่า DMH มาเล่นให้เราอยู่นะ
อืม
ได้หมดอ่ะมีผมบอกเลยตอนเนี้ย
ไปไหน
ผมหาเล่นให้น้องๆมันวอร์มมือในประเทศ
มาหน้าแลนเขียว
ไอ้แบร์มันอยากเล่นนะแบร์มันอยากเล่น story
ไปไหนกันอ่ะ
ไม่รู้
บ้านรีเจน
อ๋ออ๋อ
เปล่าเปล่า
อันนี้รุ่นนี้น่าจะสกิปติดหมดนะ
ยังครับพี่ยังครับพี่
เอาเปล่า L ทู
จบยังไม่จบเดี๋ยววันนี้ยังไม่จบมี story อยู่
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ไง
เปิด เอฟ สิบ ดูสิ เอฟ สิบ ดูสิ
เล่นกับครอบครัวเมื่อวานสิบสิบอะถ้าจำไม่ผิด
อ๋อมันเป็นรี่ประชาชนไอ้กับครอบครัวมั้งสิบสิบ
เพิ่งเพิ่งเพิ่ง
แต่สกอร์ก็ดูสูสีนะ
ด้วยสามหนึ่ง
ตีไก่
เอ็มเอสเมื่อคืน
เรื่องอะไร
ลงน้ำโดนครอบครัวไล่
ตีประชาชนนะเฮียหวังสามหนึ่ง
ไม่รู้เมื่อวานไปกินหมูกระทะ
เนี่ยตีเอเวน
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วที่มีปัญหากันไว้ตอนนั้น
รอ
โอ้ย มันก็สรรหาทำกันเนาะ
ไม่ขำขำขำ
นี่เฮียมาทำอะไรครับเนี่ย กระทืบ
บ้านบ้านเราบ้านเรา
ไม่ไม่ใช่ครับ ผมไม่นี่ไงผมตอนนี้ผมมาหาชวนกระชับมิตรอยู่ไง
บ้านบ้านเราบ้านเก่าหรือบ้านใหม่
ได้แต่ต้องรอมันจบกันก่อนอ่ะ
อ๋อรอรี่นี้จบก่อนใช่ไหมครับ
ใช่กับครอบครัว เฮียรีบไหมอ่ะถ้าถ้าไม่รีบก็รอรอได้เลยแต่รอมันจบอ่ะ ถ้าให้เวลาเฮียเตรียมตัวเตรียมคนด้วยหรือเปล่า
ไม่ตอนนี้ผมพร้อมแล้ว
พร้อมเหรอ
พร้อมเลยพร้อมเลย ไม่ว่าผมอยากลองไอ้นี่ไงอยากลองจูนน้องๆด้วยในเมือง
มันมันติด story อยู่เลยถ้าถ้าถ้าตอนนี้มันจะเป็นรี่ซ้อนไหมเพราะผมก็มีแค่ยี่สิบคน ยี่สิบคนมันเล่นกับครอบครัว
อ๋อตอนนี้สามยี่สิบใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เอาไงเนี่ย หรือไว้โอกาสหน้าเราเลี้ยวไปทางอื่น
ไว้โอกาสหน้าก็ได้ครับ
โอเคครับ
โอกาสหน้าแล้วไม่เฮียมาเล่นกันหนุก
ได้ครับได้ได้เจอกันครับ
โอเคครับผม
ขอบคุณครับ
มาวอร์มรี่กับกูเปล่า
ไปไปไปว่าต้องถึงแก๊งนี้จริงๆว่ะ
วอร์มรี่
ถ้าไม่มีใครเล่นอ่ะ
เอา
ต้อง
ฮัลโหลครับพ่อครับพ่ออยู่ไหนอ่ะ
โอ้โหไปเลยไปเลย
ผมรักพ่อนะครับผมรักพ่อครับพ่อครับพ่อ
ต้องถึงมือว่ะ
ไอ้เหี้ย แก๊งไหน
รถเชลดีป่ะ แผลยังเปิด ไม่น่าได้คุยนี่ไม่น่าได้คุยแบบนี้
ไหนนี่เฮีย
วอร์มกับทวิตจีแม่งก่อนเลยไหมล่ะหลังจริงอ่ะ
แม่งเลยเชื่อผม
จริงๆเล่นกับ Twenty G ก่อนก็ได้นะ
Twenty G ไปเลย
G หรือ เค โอ ดี
G Twenty G
แต่แต่เมลว่า Twenty G มันก็คงไม่เล่นกับเราอ่ะไม่รู้นะลองดู
ไม่ถ้าหมด เค โอ ดี ก็จะได้แข่งแล้วก็ Twenty G เราเหมือนเราเหมือนไปเล่นตบไก่อ่ะ
ไม่แต่
ถ้าเราตี
แต่แต่จริงๆเราก็ได้รู้วิธีการเล่นของ Twenty G นะเราเล่นกับเขาก่อนเพราะเขาแอบสบเก่งอยู่นะ Twenty G อ่ะ
มันไม่เล่นน่ะเด็
เคดีเขายืนอะไรไหนวะ
แอบศพเก่งอ่ะได้อยู่เดี๋ยวเซตปืนวนไหมเดี๋ยวเซตปืนวนนะชิวๆเลย เออผมรู้สึกว่า เค โอ ดี น่าจะได้เล่นมันนะ ทำไมมันไม่อยากเล่นกับ เค โอ ดี วะ ผมอยากเจอแข็งๆก่อนแล้วค่อยแบบไปเจอตบไก่อ่ะมันจะได้ชิวไงร้อยใบอ่ะ อยากเล่นกับ เค โอ ดี มากเลยนะ ว่าเรามาผิดวัน
อยู่นี่อยู่หน้าแลนเขียว
เออทำไมวันนี้มันดูแบบชนที่อะไรทุกอย่างรออะไรอ่ะ
อ๋อวันนี้โอ้ ชิต มันพักแกง โอ้ วินตอมแม่งก็เปลี่ยนสี ไอเหนียวกูใจนี่วะกูใจหายตลอดเลยว่ะเพื่อน
ทำไม
พอเขาพอเขาแบบแบบขอตัวแทนแก๊ง lucky อ่ะแล้วกูไม่ได้อ่านเลยที่กูจะไปอย่างเดียวเลยว่ะไอ้เหี้ย ใจหายวะ เหมือนโดนเรียกเองอ่ะ
Twenty G มึงไปคุยมายังเพื่อน
อะไรนะ
Twenty G มึงไปคุยมายัง
ไม่คุยเลยเพื่อน
ลองไหมล่ะ Twenty G ได้อยู่นะ
ได้ ไม่กูว่า Twenty G
Twenty G มีบ้านด้วยเนี่ย
ดูแบบสองนะ
เหมือน Twenty G มีบ้านนะ
อืม Triple X ไหม ไล่แต่ของแข็งก่อนแล้วค่อยไปของหวาน
ปกติเขาไม่แต่ไล่จากของหวานไปก่อนของแข็งไม่
ไม่เดี๋ยว
อันนี้อันนี้เรามาของแข็งเลยเหรอ
เออให้แบบว่าเปิดของแข็งเลยแล้วก็ ร้อยใบค่อยไปกินนิ่มเอา กินนิ่มเอาบ้าน
ฮะมึงเล่นร้อยใบ
ก็ไอเนี่ยชิงบ้านเนี่ยเพื่อน
อ๋อชิงบ้าน
เบสต่ำร้อยใบ
L ทู มันเคยเล่นกับใครมาบ้างวะ
L ทู เคยเล่นกับใครแล้วบ้างอะ
ถามดิเผื่อแบบมีแผลแก้
ไปแก้หน่อยไหม
Twenty G มันเคยเล่นยัง
บี
เวท
เวท
เวทกับบีบีเหรอ
เวทยังไม่เคยแก้
เวทเวทมัน
แก้เลยหาแก้เลย
เวทไหมล่ะเวทไหมล่ะ
หาแก้เลย
เฮ้ยผมอยากผมอยากเล่นกับเวทนะผมไม่อยากเล่นกับบีบีผมอยากเล่นกับเวท
ได้ถ้าหมดอยากเล่นกับเวทเอา
เวทอยู่คาสิโนหนึ่งโต
เอาไงสรุปเล่นให้ Twenty G
เวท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 ไป
อ่ะเวทนะ
ผมว่าผมชอบ
แก้เลยหาแก้เลย มึงหาด่ามาเลย ในคาสิโนอ่ะ หาเล้ามันเลย ถ้าขอเล่นดีๆแล้วไม่เล่นกันก็นั่นอ่ะหาเล้าเลยหาเรื่องเลย ไม่ยอมเล่นดีๆ
นี่ใครมันยิงวะ
กูสาไปแบบดี อ๋อไอ้จุง เดี๋ยวอย่าเดี๋ยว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 
มันไปแล้ว
กูอยู่คนนึง
ถ้าหาถ้าหาเรื่องดีๆแม่งไม่มีใครเล่นกันน่ะ
คาโนนะ
ไปเวทด้วยหาเล้าเลยหาเล้าเลย
เราอยู่ไหน
เล่นเปล่าเล่นเปล่าเสียงคนตีนอ่ะ เคลดีเขาพักก็เลย เดี๋ยวไปหาทำลายวันพักเขาเลยครับ ให้เขาพักนู่นนี่นั่นนอนชิวๆ เพราะว่าไอ้แบบมันอยากจบก่อนวันอังคาร ถ้าหมดเล่นด้วยก็จะได้เล่นกับเคลดีวันจันทร์มันก็จะไม่พอห้า
บอกมันกูขายดูดิ
ไหล
บอกไม่มี
โอ้ค้างค้างค้าง
แต่กูไม่เห็นเวทเลยช่วงเนี้ย ตั้งแต่เข้ามาเนี่ย
ซุ่มวะ ดีจี <laughs> ไปแฟมเหรอ
ไม่มีเงียบกิ๊บ
ไหน
ไปเวทนู่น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 เสื้อเทา
กูขอให้มันคุกเข่ามันบอกว่า Y คืออะไรคืออะไรวะ
ไปแล้วไง Y คือ K U Y ไม่เห็นตอบพี่เลยอ่ะเอส
พี่หลอดผมถามมันว่ามีข้าวไหมมันบอกไม่มีผมบอกว่าคุกเข่าหน่อย มันถาม Y คืออะไร
ก็ไม่มีข้าวไงครับ
ก็คุกขายให้ดูหน่อยครับไม่มีข้าว
อ่ะดูเลยครับดูเลยครับ
สวัสดีครับน้องชายน้องธนพล
อ่ะไอติมมีน้ำส้มมีเนี่ยครับ
ก็ข้าวไม่มีครับ
ไม่ผมถามไอติมมีไหมน้ำส้มมีไหมคุณบอกไม่มี พี่ออกได้ยินเหมือนผมปะ
ได้ยินได้ยิน
ผมถามมีข้าวไหมคุณบอกไม่มีผมถามว่ามีไอติมไหมมีน้ำส้มไหมคุณบอกไม่มี
ยังไม่ได้บอกเลยนะครับ
เอาน้ำส้มก็ได้
เอาน้ำส้มหน่อยครับน้ำส้มหน่อยพอดีหิวน้ำ
แล้วเปล่าเลยครับ
สามสามตัวครับไอติมแล้ว
โอ้ยโอเค
เอ็ดดี้มีกรอบไหม
กระเป๋า
สามสามตัวครับ
ตีแล้ว LK
กระเป๋าเลยนะครับพี่ชายอีกรอบ
เหมือนตีถิ่นกำเนิด
สามสามตัว
เอาไอติมได้ไหมครับเอาไอติมได้ไหม มีเยอะเลยผมอะ
ไม่เอาไม่เป็นไรครับพอละ
เอาเอาเอา
ไม่มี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 เยอะหรอครับมีเยอะหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับเหลืออันเดียว
นี่นี่มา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 ขึ้นรถผมมาเดี๋ยวไปเทรดที่เรเบลหมดตู้เลยมามามา
เออมีเยอะนี่หว่า
มีมีเยอะมีอันเดียวครับ
เอาเอาล้อหลอกแล้วเนี่ยเอา
เฮ้ย
ล้อหลอกแล้วเนี่ย
ก็เนี่ยผมกดไลค์ดูเนี่ยมีอันเดียวมีเยอะไหม
ตีนมาเนี่ย
เอาคนตี
ไม่ได้กวนตีนครับพี่ชาย
เอามีเยอะ
เอาบอกมีเยอะแล้วบอกอันเดียวใช่ไหมเนี่ย
เอา
กวนตีนหรือเปล่าา
ไม่ได้กวนตีนครับ
ไม่เขาจะเอาบอกให้มือลองแต่ต่อได้
กวนตีนหรือเปล่าเฮ้ยห้าสักห้าสิบไหม
อยากลง
กวนตีนเงี้ยสักห้าสิบเปล่า
ไม่ครับพี่ไม่ครับ
อะไรวะไม่เห็นเก่าเลยนี่หว่า
คนไม่พร้อมครับพี่ชาย คนไม่มีเลยครับ
อยากเป็นเปิดหัวใจอ่ะ
โอ้ข้ออ้างของแก๊งไม่พร้อมหมดเลยเว้ย
ไม่ได้อ้างครับพี่ไม่มีจริงๆครับไม่มีจริงๆคน
จะเล่นไหมเนี่ยสักห้าสิบไหม
ไม่มีคนแล้วพี่ชายในเรื่องจริงนะครับ
เอามันดี เมื่อกี้เกือบติดแล้วนะ
แม่งแอบยิ้ม
มีอยู่ไม่กี่คนนะครับตอนนี้
เมื่อกี้อะไรนะพูดยี่สิบยี่สิบกี่คนนะเมื่อกี้
อ่าครับ
เมื่อกี้บอกอะไรยี่สิบกี่คนนะ
ตอนมียี่สิบกว่าเองครับ
แล้วก็
โอ้ยกว่าเล่นได้แล้ว
ตอนนี้เล่นกิจกรรมยังมาไม่ถึงยี่สิบคนแล้วพี่ชาย
เหมือนกัน
เพราะมันถึงเวลาที่เราต้องทำแบบนั้นแล้วแบ็คฮอก
มีอะไรอ่ะทีเล็ก
อ่าพี่
จี๊ดกูไปไหนเนี่ย
ไม่มีอะไรพี่เขาขอกินข้าวเขาขอข้าว
พ่อหายอีกแล้ว
ไม่มีเลยให้น้ำส้มไป
ใครมึงเราเราเป็นเป็นออกมาดิคาโนเนี่ย
อัดวิดีโอให้อยู่
เอ้ยอยู่ไหนกันหมด
ตัวล่างยังมีไหมล่ะตัวล่างอ่ะ
มีมี
ที่ถามว่ามีอะไรอ่ะ
มีมี
อะไรนะครับ
เขายืนกันอยู่สอง
มีเปล่าไอ้ที่ถามว่ามีอะไรอ่ะ
ใช่ปะข้างล่าง
มาดิ
ไอ้แก๊งเฮียอะไรมัน
พี่เขาน่าจะถามผมนะพี่
อ่ายืนอยู่สอง
มีไหมครับมีไหม
ไม่มีครับเฮียผมบอกตรงนะถ้าถ้าเฮียจะมาเล่นกับผมพวกผมก็แพ้ฟรีเฮียเชื่อผมเดี๋ยวผมมีแค่มากันแค่ยี่สิบคนเองมั้งเนี่ยยังไม่พร้อมหรอกเฮีย
อะไรมียี่สิบเองเหรอ
ใช่มียี่สิบ
แต่มันเล่นไม่มันนะพี่
เอาที่พร้อมเลยอีกอย่างมันมีแก๊งรอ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 เล่นกับพวกผมอยู่แล้วอะผมว่าเฮียน่าถ้าเฮียจะแบบจะหาลองเวทเฮียน่าจะไปหาแก๊งอื่นอะแก๊งผมยังไม่พร้อมหรอกไม่ได้อะไรหรอกเฮียเชื่อผมเลย
ที่พูดมาก็มีประโยชน์
ไง
ฮัลโหล L ทู ไม่กล้า L ทู ไม่กล้าหรอกเอาจริงเวทเอาเลยครับ L ทู มันอย่างนี้แหละ
เป็นเปล่าผมก็ไม่พร้อมเนี่ยหาตี้มาขำเนี่ย
มันมันมันจะเปื่อยดีเอาจริงถ้าตีกับพวกผมอะ
ไม่เปื่อยหรอกเวทก็ตึง
เอาเอาไม่ไม่ไม่เอาเอาไว้คนพร้อมอะไรพร้อมผมว่าตีมันมันจะได้สนุกแบบผมว่า
ผมมาแก้กันเนี่ย
แก้ไปผมก็ได้ฟรีเฮียเชื่อผมดิ
อ้าว เขาบอกว่าเขาได้ฟรีนะงานเนี้ย L ทู ว่าไง
ได้ฟรีเลยเหรอ
ไม่ไหวแล้วครับพวกผมไม่ไหวหรอกคนบางบางทีมาไม่ถึงยี่สิบด้วยซ้ำเนี่ย
นึกว่าได้ L ทู ฟรี
ไม่เก่าจะเอาบอก
ไอ้เหี้ยไว้มึงมาดิ
ไม่ครับ
ผมว่าเฮียไปหาแก๊งอื่นเล่นกันเถอะผม
ไหลวะ
ตีกับพวกผมไม่ไม่ได้หรอก
จะใส่กันเหรอครับ อีเลสอีเลสเลย
โอ้ยอันนี้จะใส่กันเหรอครับ
ไปพร้อมก็จิ้มมานะเวท
เอาเหรอครับยิ้มรถหน่อยนะครับเหนียว
รออยู่รออยู่
ได้ครับเดี๋ยวพร้อมเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอก
ไม่ไม่ต้องบอกก็เดินมาแทงเลยถ้าพร้อมอ่ะ
ได้ครับ
พร้อมตอนไหนก็เดินมาแทง
เข็มควัก
ทเวนตี้จีพร้อมยังทเวนตี้จีพร้อมแล้วเอาไหมอะพร้อมหรือยังทเวนตี้จีพร้อมหรือยัง
มันไม่มีแก๊งไหนเล่นเว้ยถ้าไม่ใช่หัวเมืองอ่ะไม่ใช่แก๊งหัวเมือง
ไปไปไป
มาเด้มาเด้
โอ้
อ่าจ่าย ยี่สิบเอ็ม เขาก็พร้อมเลยนะพี่จ่าย ยี่สิบเอ็ม อ่ะ
ว่าต้องทำเป็นนี่จีจริงวะ
ไม่มีแก๊งไหนเด้งเลยเว้ยถ้าไม่ใช่หัวเมืองจริงๆนะ
มันเคยตีกับแก๊งไหนอีกนะ L ทู ทเวนตี้จีแล้วแก๊งอะไรอีกวะ
เวนตี้จีแต่เค โอ ดียังไม่เคยแม่งหมอบหมดเลยว่ะไอ้แบร์ใช่ไหมนะมันช่วงไอ้นี่เหรอวะช่วงเปลี่ยนถ่ายคนเหรอวะ
อ๋ออ๋ออ๋อตอนเอ้ยตอนตอนนั้นเราอยู่กูจำได้
บ้านเพราะว่าเหมือน
แบ็คเบียดแบ็คเบียด
เขาก็รอชิงบ้านเหมือนกัน
แอล ทูแพ้
อ๋อรอชิงบ้างหมดเลย
อืม
แบ็คเบียดนะแบ็คเบียดเพื่อน
ทำเป็นที่
น่าสนนะแบ็คเบียดอะ
บ้านเนี่ย
แบ็คเบียดเพื่อน
พี่แบร์แล้วนะตอน
ช็อตเงาเงาๆแม่งไม่มีใครเด้งเลยวะ DMH ก็ต้องรอโอ้โอจีแม่งก็ต้องรอ
เรามีหลักฐานตอนที่เราคุยเหรอ ต้องดูต้องดูว่ามี
เออเหมือนจะ
ต้อง
ต้องต้องเป็น เค โอ ดี จริงๆว่ะดูจากทรง
นานแล้ว
กูว่าแบ็คเบียดอ่ะกูกล้าเดิมพันเลยกูว่าไม่เอาอีกแบ็คเบียดอะ
แบ็คเบียดไม่เอาเหรอ
เออถ้าเป็นตีจีเดี๋ยวมึงรอดูเดี๋ยวมันก็หมอบเพราะว่ามันรู้ว่ามันจะมีคนรอชิงบ้านมันเนี่ย
ไม่ก็ก็ลองไปคุยกับมันว่า อยากลองเล่นกันก่อนไหมอะไรอย่างนี้ก็ได้เผื่อมันจะเล่นไง
มาแล้วน่ะมาอยู่หน้าบ้านไอ้ทเวนตี้จีนะ
ตามตัวจีนมาละตัวจีนกำลังมา
เห็นเราซื้อไม่ได้เหรอคะ
คนเยอะไหมครับช่วงนี้ทเวนตี้จี
ครับอะไรนะครับพี่
เวทไม่ให้เล่น
คนเยอะไหมครับช่วงนี้
ช่วงนี้เหรอครับผมสล็อตยี่สิบสองเองครับพี่
ยี่สิบคน
ใช่เหรอยี่สิบสองทำไมได้บ้านนะครับ
ที่จริงค่ะยี่สิบคนไม่ได้เป็น tier หนึ่งค่ะ
โอ้ไม่น่าใช่หรอกมั้งยี่สิบสองได้บ้านเนี่ย
tier หนึ่งค่ะ
พี่จริงครับ
เนี่ยลองมาดูเทเวนตี้จีน่ะ
น่าจะหมายถึงคน
ยี่สิบสอง
หรือเปล่าฮะ
ยี่สิบสองคน
คนออนเรา
ในวอลมีสิบ
ได้บ้านเหรอครับ
ลืมไปอยู่วอลละขอโทษขอโทษ
ใช่ครับใช่
แล้วตอนชิงบ้านเล่นกี่สล็อตนะครับ
ตอนชิงบ้านเหรอครับตอนชิงบ้านยี่สิบหกครับ
ยี่สิบหกคนเหรอครับ
ใช่ครับใช่
อืม แล้วกับไอคนพร้อมเมื่อไหร่ครับ
พี่จะชิงบ้านเหรอครับ
ไม่ได้ชิงครับไม่ได้ชิงครับมาชวนเล่นเฉย
อ๋อผมไม่แน่ใจเลยครับพี่
รอตัวที่จี
พี่แบร์พี่แบร์มามาบ้านทำเป็นที่จีดิ
แบร์อยู่ในรถพี่เนี่ยแต่เป็นเบอร์
ก่อนชิงบ้านคุยกันว่าจะจะตีหลังชิงบ้านไม่ใช่เหรอ
อะไรนะครับพี่
ก่อนชิงบ้านอะเราคุยไว้ไม่ใช่เหรอว่าหลังชิงบ้านได้บ้านเสร็จจะมาตีอะ
เองว่าหลังชิงบ้านเล่นเนี่ย
คุยกับใครครับพี่
คุยกับหัวแดงครับ
หัวแดง
คุยกับคนในแก๊งคุณนะคะ
ที่เรียกมาหน้าบ้านตอนนั้นอะ
เออน่าจะออกแก๊งไปแล้วมั้งครับ
แล้วอย่างนี้ทำไงดีล่ะคะตอนเขาพูดเขาพูดในฐานะคนในแก๊งคุณอะ
อยู่กันสี่ห้าคนเลยนะครับตอนนั้น
ทำยังไงคืออะไรล่ะ
ก็เขาพูดในตอนฐานะที่เขายังอยู่ในแก๊งคุณไงคะ
ตอนตอนนั้นคุยพี่ตอนนั้นพี่คุยกันว่าไงครับพี่
คุยว่าไง
คุยว่า
พูดเลย
หลังชิงบ้านอะเดี๋ยวทูจีพร้อมทูจีจะมาจะมาตีก็คุยมาอย่างเงี้ย
อ๋อแต่แต่แต่ว่าผมน่าจะไม่ไม่ได้พร้อมกันนะครับก็เลยไม่ได้ไปเล่นอะไรเลย
ใช่
เพราะคนคนก็
มีบ้านแล้วนะครับ
ครับมี
บ้านพร้อมก่อนไม่ใช่หรอ
บ้าน
มาเลย
ไม่พร้อมครับ
เรามีบ้านไม่พร้อมทำไม
มาดิมาดิมามามา
พี่เอาเอาบ้านไปเลยไหมครับพี่
มาดิ
ไม่เอาค่ะอยากตี
อ๋อ
มาดิ
มันได้ง่ายไปอ่ะ
มาดิเฮ้ยมาดิอยากตีอ่ะมาดิ
ตอนนี้ผมยังไม่พร้อมอ่ะ
ตอนนั้นก็ไม่พร้อมตอนนี้ก็ไม่พร้อมพร้อมตอนไหนครับ
อุ้ย
ผมต้องรอไหมนะ
ผมมียี่สิบสองคนนะพี่พี่จะเล่นสนุกไหมล่ะครับ
ทำไม
ไม่รู้ดิพี่ไม่ติดเพราะว่ามันก็ถือว่ามันเป็นความพร้อมของแก๊งเขาอ่ะอันนี้เราต้องไปยังไงอ่ะต้องไปรับทราบความพร้อมของแก๊งเขาไหมอ่ะนี่พี่ไม่รู้ไง
ตอนนั้นก็รอแล้วอ่ะได้รอตอนนี้อยู่
เล่นเล่นเล่นก็ได้ครับเดี๋ยวถ้าพี่อยากเล่นเดี๋ยวผมเล่นให้ก็ได้แต่ว่า
ห้าสิบใบใช่ไหม
อืม
พี่หลอดเล่นกี่ใบพี่หลอด
แต่ว่าตอนนี้ผมมีแค่แค่สิบคนนะครับเล่นเล่นเลยไหมครับถ้าทางนั้นผมผมมีแค่เนี้ยวันเนี้ย
ได้นะเว้ยมากหรอก
เอาไง
แต่แล้วแต่เลย
เดี๋ยวรอนึงนะรอพี่แบร์มา
หมดถ้ามึงอยากวอร์มกันปะล่ะเซตใหม่อ่ะ
อยากอยู่แล้ว มันก็ยากต้องอยากเล่นปะไหนๆก็นี่แล้วอะ ซ้อมมาไม่ได้เล่นมันจะซ้อมทำไมวะ ฟาร์มมาไม่ได้เล่นจะฟาร์มทำไมวะ
พี่แวร์ไปไหนเนี่ย
เจอไปไหนวะ
มันไปเข้าห้องน้ำ
โอ้ขี้แตกเลยเนาะ
เอาไง
อุ้ยเชี่ยมีคนสั่งข้าว
ได้หมดแล้วแต่หัวหัวเลย
มีแบนเลย
มีคนสั่งข้าวให้
ถ้าถามเมลนะเขามีเมลไม่รู้หรอกว่าเขามีคนน้อยคนเยอะแค่ไหนเพราะเมลไม่ได้ไป
กำลังลดน้ำหนักเลย
โฟกัสคนในแก๊งเขาอะ
สเต็กมา
เล่นเอาแบบสนุก
งงจัดเลย
เมลว่าก็ไม่สนุกอะถ้าเขามีแค่เนี้ย
ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณนะครับ
แบบแค่คลายเครียดหรืออยากเล่นแบบ
กำลัง
เอาประสบการณ์
มาเวลดน้ำหนักเลยสเต็กมาเฉยเลยงงจัด ช่องสิบสาม
มี
เอาประสบการณ์สิถ้าไปเล่นปกติมันเสียเวลา
เรามีแผนที่เราจะ
พร้อมอยู่แล้ว
ทำอะไรไหมล่ะ เช่นเอาคนเข้าออกหรืออะไรอย่างเงี้ยลองดูถ้าเกิดมีก็เล่นกับมันก็ได้ถ้าไม่มีเมลว่าหาแก๊งอื่นเถอะ
มันไม่มีแก๊งไหนเลยผมว่า
อยู่แล้ว
ไอ้เต้า
ไม่ครับไม่ครับ
เวียนมันเคยทำอะไรมึง
เอ้ยเอ้ยแค่มันกูชนแฟนมันตายแล้วมันด่ากูเนี่ยไอ้เหี้ยตรงที่เนี่ยที่เก็บรถอะคือกูขี่ไปจอดไอ้ตรงที่เก็บรถใช่ไหมแล้วกูชนแฟน
ผมก็มองว่างั้นโอเคโอดีโฮที่มันเด็กมีเคแต่ผมไม่
ใส่
ไม่แน่ใจว่ามันจะจบภายในวันอังคารหรือเปล่าไง
แต่จริงๆ
จะเลยแพ้
ถ้าเขาพูดคำว่าเอาบ้านไปเลยไหมครับคืออะไรมันจะไม่ตีมันจะไม่รักษาบ้านมันเลยเหรอวะ
อะไรอยากตีเวทกันเหรอ
คือจีมันไม่พร้อม
ใจกูอยากให้มาเวทนะเว้ยกูไม่อยาก
ไม่มันพูดประชดประชันเหรอหรือยังไงงงอ่ะ
แต่เราก็เวทไม่พร้อมอ่ะไม่เชื่อ
จริงเหรอ
พี่ว่ามันเก็บของไว้ทิ้งบ้านทั้งนั้นเนี่ยพวกเนี้ยตอนเนี้ย
พี่แวร์มายัง
นี่
ไปแล้วถ้าไม่เล่นก็ไปเฮ้ยเหี้ยเดี๋ยวลา
เดี๋ยวรอให้แบงค์มาก่อนก็ได้ไปก่อนก็ได้จะมาใหม่
โอเคครับ
ไม่ตีแล้ววะ
แตกไอสัตว์เอ้ย
เรียกว่ามีใครกล้าเราว่าตรงเนี้ย
เล่นมามึง
บอกกันเอ้ยไม่เอาครับพี่ขอขอโทษครับพี่เอาแต่เอาบอกไม่มวยร้องแต่ต่อได้
เอาเปล่า
มาเด้ เดี๋ยวเราเมื่อไหร่จะกลับแก๊งเนี่ยกับพี่เหนียวเนี่ย
ธันวาธันวา
ฮะนี่เดือนอะไรโอ้สองเดือนโอเคพี่
ธันวาเจอกันเหรอ
ธันวาเจอกันกูปิดเทอมมาดีอะ ไม่รู้ปิดเทอมเล็กปิดเทอมใหญ่เนี่ยไอ้เหี้ยจะไปฝึกงานอยู่แล้วหวยเอ้ยกูกะจะเล่นก่อนแบบว่าไอ้นี่ กูไม่แน่ใจแฟนกูนะว่ากูต้องไปฝึกงานไหมเนี่ย กูเลยกะจะมาเล่นก่อนแบบว่าเล่นแบบ เล่นให้มันมันๆอ่ะไอ้เหี้ย
ท่านมาปีหน้าให้เพื่อน
ปีนี้แหละเพื่อน
เออรับ
อ๋อปีนี้เหรอ
อะไรวะพี่
กูก็ไม่รู้ว่าแม่งจะให้กูไปฝึกงานตอนไหนนะ ไม่ได้เล่นแล้ว
อ๋อ อ๋ออ๋อ
อยากหาเล่นก่อน
เดี๋ยวแก๊งไหนอีกวะ
ไอ้ที่นี่มันอยากลองของ
เนี่ยถ้าสมมติแผลสดๆอะถ้ามันถ้าสมมติแบบ
เดี๋ยว เค โอ ดี ป่ะ
เออ เค โอ ดี เนี่ยแผลสดๆเลยนะว่าเขาเอาเนี่ย
เรียกมายังเนี่ย
แล้ว
แล้วมาแล้วว่าไงอุ้ยค้างค้างว่าไง
จีมันบอกมันไม่พร้อม
ถ้าเป็นพี่จีก็ไม่เอา
ไม่เอา
กูจะหลับ
มันบอกว่ามันจะตีตีก็ได้นะแต่คนมีแค่นี้
มัน มันไม่น่ามีใครเอานะเพื่อนตอนเนี้ย ว่านะ
เป็นไงบ้างครับฝึกงาน
เหลือ
หนักไหม
เค โอ ดี แบ็คเบียดสองแก๊ง
แนะนำน้องใหม่นะครับ
แต่ว่า เค โอ ดี เล่นแต่แบ็คเบียดอ่ะอาจจะไม่
ห้าสิบ
อ่ะยี่สิบคนอะ
ประมาณยี่สิบ
เออพอกัน
แบ็คเบียดมันก็มีบ้านเนี่ยบ้านมันอยู่นะ
ผมมองว่ามันไม่อยากวอร์ม LK ตอนเนี้ย
จะไม่เล่นเหรอ
มันต้องดึง mood กันกลับมาก่อน LK อะ ทำให้
คงทำเป็นแผลอะไรมึงไว้อะ
ทำให้น้องๆ
มันด่าไอ้เต้าไง
รีฟิล
ใครเวทเหรอก็
มันต้องไปซ้อม
กันนะที่ที่ที่มัน
ธนาคารมาลั่นชิวๆเนี่ย
ไอเอาดิไอ้เชี่ยแม่งมันด่ากูเสียเลย
นานยัง
แต่มันนานแล้วนะ
ไอ้แบร์ธนาคารเจอตึงป่ะแบร์
ทานเจอไม่ตึงปะ
เล่นมาล่ะ
เจอใครวะ เอาของเข้าแกงก็ได้
พวกโอจีแบ็คเบียดพวกอะไรพวกนั้นนะ
เออ
ได้
โอจีแบ็คเบียดแล้วก็ใครวะ
ได้นะ
ไหลวะ เซ็งวะ
ไปสุดท้าย เค โอ ดี อ่ะใช่ไปสุดท้าย
เออถ้าจะเล่นอะ เค โอ ดี
แบงค์สามคือแบงค์ไหนวะมีมีเวทโอจีแบ็คเบียดแล้วก็รีเจน
เนี่ยที่เราไป
ธนาคารสามคือธนาคารไหนวะ
ไม่รู้ว่ะไอ้หน่อยมีกระสุนป่ะเพื่อน
มีอยู่ไปเซ็ตกัน
เออขอเซ็ตหน่อยเดี๋ยวขอฟูลโลหนึ่งแม็ก ตีนาโน ไม่กูอยากหาเล่นแบบว่าแบบตอนที่กูยังเล่นได้เนี่ย เดี๋ยวฝึกงานก็ไม่ได้มานั่งเดิน นี่
เอ่อไปธนาคารทะเลทรายดิ
โอเคแบบ
ธนาคารทะเลทรายนะ
ค้างค้างแค่เหนียวค้างกูค้าง
หายังเพื่อน